ท่านผู้ชมย้อนความทรงจำหน่อย ว่ายูทูบเบอร์ลาวคนนี้ตอนที่ไม่ดังน่ะ แสดงละครเก่งมาก เพื่อทำให้ชาวโลกสงสาร
ຄືບ່າວນ້ອຍ ບ່າວນ້ອຍຕ້ອງຍອມຮັບວ່າບໍ່ມີຊ່ອງທາງອື່ນที่จะหา มีแต่ช่องทางเดียวก็คือการทำงานอยู่ประเทศไทย
โอ้โห
ບ່າວນ້ອຍກໍຈະໄປໃຊ້ໃຊ້ເວລາຢູ່ປະເທດໄທເກືອບປີພຸ້ນແຫຼະ ເພາະວ່າບ່າວນ້ອຍຕັ້ງເປົ້າໄວ້ ແປດໝື່ນ ບາດ ນັບຕັ້ງແຕ່ກ້າວກ້າວຕໍ່ໄປໄປເນີ້ຍບ່າວນ້ອຍຈະນັບເປັນຈຳນວນເงิນເລີຍ ກ້າວຂາຂ້າມແມ່ນ້ຳໂຂງປຸບບ່າວນ້ອຍຈະນັບເປັນຈຳນວນເງິນທັງທັງນັ້ນເລີຍ ถึงว่าບ່າວນ້ອຍจะกินปลากระป๋องมาม่าບ່າວນ້ອຍก็ยอม
สบายดีหรือว่าสวัสดีเบิร์ดสุขุสุขคนอยู่กับผมกีศูนย์เจ็ดแม่ท่านผู้ชม คนเรานี่เปลี่ยนไปได้จริง ๆ เลย เออ ก่อนหน้านี้แสดงละครให้ชาวโลกสงสารว่าตัวเองนี่เป็นคนดี เออ เคยสั่งเคยสอนคนอื่นว่า อย่าเนรคุณประเทศไทยนะ อย่าหักหลังคนไทยนะ เออ สอนให้คนอื่นเป็นคนดี แต่สุดท้ายแม่งตัวเองมาเป็นคนแบบนี้ซะงั้น มันสุดจริงๆเลย เห็นไหมคลิปเมื่อกี้ที่ผมเปิดให้ดูนะ ก่อนหน้านี้เขาพูด เขาพูดให้ชาวโลกสงสาร เพราะว่าตอนนั้นเขาไม่มีอะไรไง เออ บอกว่าจะไปสู้ชีวิตในประเทศไทย เออ แม้จะกินแต่ปลากระป๋องกับมาม่าก็ยอม เพื่อจะสู้ชีวิต เพื่ออยากได้ตังค์ แต่ตอนนี้ทำไมวะ ฮะ มึงรวยแค่นี้มึงกลับลืมซะงั้น คนที่สนับสนุนมึงน่ะ ที่เขาสงสารมึงเขาเลยกดติดตามมึง แต่มาถึงวันนี้มึงกลับไม่สนไม่แคร์อะไรทั้งนั้นเลย เออ เท่าที่ผมไปดูในคลิปเขานะ ที่เขาอัปโหลดล่าสุดนี่ มันไม่ตอบคอมเมนต์เลย มันไม่สนว่าทุกคนจะด่ามันยังไงมันไม่สนท่านผู้ชม ผมไม่เข้าใจเลยว่า มันเอาอะไรทำหัวใจวะ มันไม่รู้สึกเจ็บบ้างเลยเหรอ บางคนพี่น้องชาวไทยยังคอมเมนต์บอกว่าเฮ้ย ไอ้น้อยทำไมมันเป็นคนแบบนี้วะ มันไม่ผิดมันก็น่าจะออกมาชี้แจง อืมผมก็คิดอย่างนั้นท่านผู้ชมทำไมมันไม่ออกมาชี้แจง คนจะด่าทั่วโลกยังไง มันก็ไม่สน มันก็ไม่แคร์ ล่าสุดนี่บ่าวต้นรู้ไหมไอ้น้อย ถ้ามึงดูคลิปกูต้องฟังนะ ตอนนี้เขาแจ้งความแล้วนะเว้ย ที่ปกสนครปากเซน่ะเขาแจ้งความเรียบร้อยแล้ว เออ บางคนบอกว่าแจ้งความไปแล้ว เจ้าหน้าที่เราจะเอาผิดได้ไหม อันนี้ผมไม่รู้ครับ แต่อย่างน้อยมันก็มีคดีติดตัวแล้ว อยู่ประเทศลาวก็มีคดี อยู่ประเทศไทยก็มีคดี มันจบแล้วผมว่านะ เออ ทุกสิ่งทุกอย่างนี่ไม่ต้องโทษคนอื่นนะ ถ้ามึงจะโทษนะ มึงต้องโทษตัวเอง มันมาถึงจุดนี้ก็เพราะเองทั้งนั้น เองไม่ชี้แจง เองบอกว่าพ่อตาแม่ยายไม่อยากให้ตอบโต้ มันไม่ใช่ตอบโต้ ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเราไม่ผิดเราก็ต้องชี้แจง เองต้องอธิบายให้พ่อตาแม่ยายเข้าใจสิ ว่าเหตุการณ์นี้มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วนะ มันเป็นคดี คดีติดตัวใครล่ะ มันไม่ได้ติดตัวพ่อตาแม่ยายนะเว้ย มันติดตัวมึงนั่นแหละ ถ้ามึงไม่แก้ไขแบบนี้น่ะ มันจะเละเทะไปกันใหญ่ ที่กูพูดนี่กูอยากให้มึงชี้แจงว่ามันคืออะไร มันยอมความได้ไหมยอมได้ แต่มึงต้องเจรจา กับบ่าวโบ้เขากับคนที่เขาเสียหายน่ะ ถ้าเองโกงตังเข้าไปก็โอนตังคืนเขา ถ้าเองอยากจบนะ อันนี้เองกลับหนีปัญหา เองไม่สนเองไม่แคร์เลย ใครจะด่าใครจะสาปแช่งยังไง กูไม่สน มึงไม่แคร์ความรู้สึก เอฟ ซี มึงบ้างเลยเหรอ กูเลยรู้สึกอายแทนจริงๆเลย กูเป็นคนลาวคนหนึ่ง กูเป็นยูทูบเบอร์เหมือนกัน มึงก็น่าจะให้เกียรติเขาหน่อย มึงบอกว่ารักประเทศไทย ชอบประเทศไทย แต่พอมาถึงวันนี้ มึงทำผิดกับเพื่อนๆ ที่เขาทำดีกับมึงน่ะ ไปขอเมีย มึงบอกว่าไม่มีผู้หลักผู้ใหญ่ เขาก็ไปเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ให้ มึงก็น่าจะเห็นบุญคุณเขาบ้าง เออ มึงมาหักหลังเขาแบบนี้ เขาถามว่ามันคืออะไร ในเมื่อหลักฐานชี้ไปที่มึง มึงกลับวิ่งหนีแบบนี้ กูว่ามึงไม่แมนเลยนะ เออ อันนี้กูไม่ได้รังเกียจอคติกับมึงนะ แต่กูอยากให้มึงชี้แจงว่ามันคืออะไร ตอนนี้มันเละเทะไปกันใหญ่แล้ว รู้ไหม เออ เขาจะไม่ยอมความแล้วนะบาโบ้นะครับ เพราะว่าเองเป็นแบบนี้ไง เองไม่สน เองไม่แคร์ เองบอกว่าเองจะมาประเทศไทย แต่ชาวโลกนะแปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เขาไม่เชื่อหรอกว่าเองจะมาประเทศไทยนะเขาบอกว่าเองสับขาหลอก ก็คงจะเป็นแบบนี้แหละ เพราะว่ามันคนนี้แสดงละครเก่งไงท่านผู้ชม ผมไม่เชื่อหรอก ผมบอกแล้วผมห้าสิบห้าสิบแต่เท่าที่ผมคิดนะ ผมว่ามันไม่ได้ไปไหนหรอก มันอยู่ในลาวแหละ มันสับขาหลอกเหมือนที่พี่ๆ เอฟ ซี คอมเมนต์นั่นแหละ เออ แต่ที่แน่ๆ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเละเทะแล้ว รู้ไหม มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วนะ รู้ไหม ถ้าเขาออกหมายเรียกสามครั้งเองไม่มา มันจบเลยนะ มันออกหมายจับเลยนะรอบต่อไปนะ เองรู้บ้างไหมว่าข้อกฎหมายคืออะไรนะ เองก็น่าจะดูนะ เพราะว่าเองทำ YouTube เคยสั่งเคยสอนคนอื่นว่ากฎหมายไทยเป็นยังไง รุนแรงแค่ไหน เพราะว่าเองก็เคยสั่งคนอื่นนะนี่ เออ บอกว่าคนอื่นอย่าเดรคุณประเทศไทยนะอย่าหักหลังคนอื่นนะ แต่สุดท้ายเจอกับตัวเองกลับวิ่งหนีซะอย่างนั้น ออกมาพูดหน่อยดิ เออ เองอย่าคิดนะว่าเองอยู่ที่ปากซันน่ะ เขาจะตามตัวเองไม่ได้น่ะ เขารู้ เขาบอกว่าเขาจะเดินเรื่องไปที่ปากซันนะนะล่าสุดนี่ เออ เองเตรียมตัวรับได้เลย ผมแล้วไม่เข้าใจนะผู้ชมว่าสมมตินะ สมมติว่าเจ้าหน้าที่ไทยออกหมายจับ ถ้าเขาไม่มาตามนัด แล้วก็เจ้าหน้าที่ลาวก็ออกหมายจับ และเขาจะไปหลบหนีตรงไหนวะ หรือว่าเขาจะหนีแบบนี้ไปเรื่อย เออ ใครตามจับกู กูไม่สน กูก็ไปอยู่ในป่า อยู่ในถ้ำ อยู่ในรู มึงต้องการแบบนี้ใช่ไหม เออ มึงแก้ไข มึงยังมีจุดยืนนะเว้ย ถ้ามึงปล่อยปละละเลยแบบนี้ มันจะเละเทะไปกันใหญ่นะ รู้ไหม เขาแจ้งความจริงๆแล้วนะ เออ ถ้าไม่เชื่อไปดูนะ ในช่องบ่าวโบ้และช่องบ่าวต้นนะ เขาแจ้งความแล้ว ผมจะไม่เอามาให้ดูนะครับ ถ้าทุกคนอยากดูว่าเขาแจ้งความยังไง ไปดูในช่องบ่าวต้น เขาแจ้งความแล้วล่าสุดนี้ รู้ไหม เออ เองจะเงียบก็เงียบไปนะ แต่ถ้าวันใดวันหนึ่ง มันถึงจุดที่สายเกินไปแล้ว มันจะแย่ไปกันใหญ่นะ ตอนนี้มันก็สายแล้วรู้ไหม ทุกคนนะก็พร้อมที่จะคุยกับเอง ถ้าเองมีเหตุผลมีหลักฐานมาคุยกับเขาน่ะ เขาพร้อมที่จะให้อภัย ถ้าเองผิดเองก็ขอโทษ อืม ถ้าเองไม่ผิดเองก็หาข้อมูลหลักฐานมาชี้แจงกับเขา แต่ถ้าเองปล่อยแบบนี้นะ เงียบแบบนี้ วิ่งหนีแบบนี้ เองจบแน่ เองจบไม่สวยแน่ เออ อย่าคิดนะว่ากฎหมายลาวทำอะไรไม่ได้นะ เออ แต่ถ้าถึงจุดหนึ่งล่ะ ถึงจุดที่ว่าบ่าวโบ้บ่าวแจ็คเขาตามล่ะ เขาตามเจ้าหน้าที่ลาวล่ะว่าคดีไปถึงไหน เขาออกหมายจับจริงๆนะ เองจะไปหลบอยู่ตรงไหนวะ ในเมื่อประเทศไทยก็เข้ามาไม่ได้ ประเทศลาวก็ออกหมายจับ เขาดูด้วยว่าเองอยู่ตรงจุดไหนนะ เออ เองอย่าคิดนะว่าเองอยู่บ้านเมียแล้วเองจะปลอดภัยไม่มีใครจับเองได้นะ อย่าคิด เขาตามตัวเองเจอเขามีข้อมูลเขามีหลักฐานเขามีเลขพาสปอร์ตมึงด้วยเขาถึงจะแจ้งความได้นะมึงรู้บ้างไหม ทำตัวเหมือนว่าเป็นทองไม่รู้ร้อนแต่ข้อเท็จจริงอ่ะร้อนแน่ๆอยู่ในใจน่ะ มึงผิดจริงมึงก็ยอมรับขอโทษ ก็แค่นี้แหละสิ่งที่เขาต้องการนะเออขอโทษชาวโลกขอโทษ เอฟ ซี มันจะได้ไม่สายไปมากกว่านี้ตอนนี้มันสายแล้วจะถึงจุดที่สายที่สุดนั่นก็คือ เขาออกหมายจับทั้งสองประเทศประเทศไทยก็ออกหมายจับประเทศลาวก็ออกหมายจับนั่นแหละสายเกินไปแล้ว ไม่มีวันแล้วแก้ไม่ได้แล้วเองโดนจับแน่ๆในงานนี้เออไปก่อนพี่น้องคอยดูต่อไปว่าบ่าวโบ้บ่าวแจ๊บและเพื่อนๆที่เขาไปด้วยกัน เขาจะไปทำอะไรต่อดูต่อไปท่านผู้ชมผมว่าเรื่องนี้ไม่จบแน่ๆเออผมไม่รู้นะว่าไอ้น้อยตอนนี้มันรู้ข่าวบ้างไหมว่ากลุ่มยูทูบเบอร์ลาวเขาแจ้งความเรียบร้อยแล้วอยู่ที่ปกสเมืองปากเซนะ บางคนบอกว่าเจ้าหน้าที่ลาวทำอะไรไม่ได้หรอกจับไม่ได้หรอกเออจับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยมันก็มีคดีติดตัวเออไปก่อนพี่น้องวันนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดี
จะอยู่กับเขาเจ้าก็คงสิดี แต่ตัวอ้ายนี้ยังบ่คิดสิลืมอ้ายยังคงคิดถึง เจ้าอยู่ทุกวัน
เจ้าอยู่ทุกวัน อ้ายบ่ได้หวังให้เจ้านั้นกลับมา แค่อยากให้รู้ว่าว่าอ้ายยังคิดถึง